มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาม กลุ่มรีบเช็ควันเงินเข้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีการโอนเงินให้กับประชาชน สาม กลุ่มหลักนะคะ ได้แก่เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เงินช่วยเหลือผู้พิการ และเงินอุดหนุนเด็กตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอ เพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เบี้ยผู้สูงอายุตามที่ประชุมครม.อนุมัติ หลักการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุ ได้รับสิทธิสวัสดิการเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉลี่ยรายละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ตามช่วงอายุจำนวน สิบล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านคน วงเงินรวม แปดพันสามร้อยสี่สิบแปดจุดหก ล้านบาท เป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมเป็น เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนตามช่วงอายุค่ะ โดยการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุในครั้งนี้จะจ่ายเพิ่มจากเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุดังนี้ค่ะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาทต่อเดือนนะคะ รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน รวมเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนค่ะ อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รวมเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะ อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม สองร้อย บาทต่อเดือน รวมเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะ อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนค่ะ สอง เบี้ยผู้พิการได้เงินระหว่าง แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ แบ่งเป็นผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน จากเดิม แปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ โอนเข้าบัญชีทุกเดือน ส่วนผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ก็จะได้รับเบี้ยโอนเข้าบัญชี แปดร้อย บาทค่ะ สาม เงินอุดหนุนเด็กหรือเงินอุดหนุนบุตรต่อหนึ่งคน เด็กแรกเกิดถึง หก ขวบนะคะ ในครอบครัวที่มีรายได้น้อยนะคะ ได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือนค่ะ โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ได้ประกาศช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์ การได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดด้วยตนเอง สามารถตรวจสอบได้สองช่องทางค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ